ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์นสุวรรณนะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับหลายคนตอนนี้เนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านกันในช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันเช่นเคยครับผมในช่วงบันเทิง On Stage ครับ
ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติให้หายจากอาการป่วยโดยเร็วอีกแรงครับหลังจากที่ครูปุ้มศศิวิมลภรรยานั้นได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวครับว่าตอนนี้ครูชลธีนั้นได้อยู่ห้องฉุกเฉินและกำลังรักษาตัวอยู่ทั้งยังอัปเดตครับว่าครูชลธีนั้นมีเครื่องมือทางการแพทย์ติดตัวแบบระยงระยางเต็มไปหมดแขนซ้ายมียาฆ่าเชื้อแขนขวายากระตุ้นความดันด้วยการรักษาที่เข้มข้นการดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์จากข้อมูลที่เปิดเผยของครูปุ้มนะครับชี้ครับว่าครูชลธีนั้นได้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์พยาบาลอย่างใกล้ชิดเพื่อเฝ้าดูอาการยอมรับครับว่าก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลนั้นครูชลธีก็บอกให้ตัวเองนั้นดูแลตัวเองดีๆพ่อเป็นห่วงตัวครูปุ้มเองก็ตกใจกับการล่ำลาครั้งนี้อย่างมากเพราะไม่เคยเห็นครูเป็นแบบนี้มาก่อนมันเป็นนาทีที่บีบหัวใจมากๆแต่โชคดีที่โรงพยาบาลนั้นอยู่ไม่ไกลบ้านเลยนำตัวส่งโรงพยาบาลทันซึ่งทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงครับได้สอบถามอาการอัปเดตผ่านทางครูปุ้มครับว่าขณะนี้อาการยังคงทรงตัวอยู่เรื่องความดันลดลงบ้างแล้วแต่ยังมีการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะซึ่งต้องนำเชื้อนี้ไปตรวจอีกครั้งและด้วยโรคส่วนตัวรวมถึงอาการป่วยเดิมที่มีอยู่แล้วด้วยเลยยังคงต้องอยู่ในความใกล้ชิดของทีมแพทย์และหลังจากนี้ครับทางครูปุ้มและก็คนใกล้ชิดนั้นจะพยายามอัปเดตอาการของครูชลธี ธารทองให้ทราบกันอย่างต่อเนื่อง
ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แหม่มอีกครั้งหนึ่งนะฮะและก็คนไหนนะครับที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับและก็ยังคงเช็คข้อมูลข่าวสารกันได้นะฮะผ่านทุกช่องทางทางคมชัดลึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์อากาศเช็คเส้นทางจราจรนะฮะรวมถึงข่าวบันเทิงด้วยฮะวันนี้ก่อนจากลากันไปขอบคุณไปด้วยครับผมกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวและก็ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับวันสงกรานต์นะ